สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับ channel ผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋น้ำล้ำหน้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมีบอลดีๆคู่ไหนมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆบ้าง ยังไงนู๋น้ำฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนู๋น้ำด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะเพื่อนๆ และคู่แรกที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่เบลเยียมพบกับสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ คู่นี้เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะคะ มากันที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเบลเยียมกันก่อนเลยนะคะ เบลเยียมนะคะ ตอนนี้เป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกอยู่ในขณะนี้นะคะ ฟอร์มนัดล่าสุดในเกมยูฟ่าเนชั่นลีก บุกไปเอาชนะเจ้าบ้านอย่างไอซ์แลนด์มาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสองนะคะ ส่งผลให้ ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งไปได้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง นะคะ ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาชนะทีมเยือนไปได้ สี่ เกม และเสมอ หนึ่ง เกมค่ะ พวกเขายังไม่แพ้ให้กับทีมใดเลยนะคะ ถือเป็นการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งสุดๆเลยค่ะ มากันที่ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ล่าสุดพวกเขารั้งอันดับที่ สิบสอง ของโลกอยู่ในขณะนี้ค่ะ ซึ่งผลงานนัดล่าสุดในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกนะคะ บุกไปเสมอให้กับเจ้าบ้านอย่างเยอรมนีมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสามค่ะ ส่งผลให้ ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะไปได้เลย โดยเป็นการเสมอ สอง และแพ้ สาม นะคะ ส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเก็บชัยนอกบ้านไปได้ หนึ่ง เกม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สาม เกมนะคะ ถือเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ดีเท่าไหร่นักนะคะ สำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่เบลเยียมต่อครึ่งควบลูกนะคะ สถิติการพบกันล่าสุดเป็นฝ่ายสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อสองนะคะ แต่ผลงานของพวกเขาตอนนี้ไม่ดีเท่าไหร่นักนะคะ ในช่วงนี้ ทำให้เกมนี้นะคะ นู๋น้ำมองว่าเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ไม่มากนัก นู๋น้ำจึงขอเลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเบลเยียมนะคะเพื่อนๆ และมาต่อกันที่คู่ที่สองนะคะ อีกคู่หนึ่งที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงก็จะเป็นคู่เนเธอร์แลนด์พบกับสเปนนะคะ คู่นี้นะคะเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้ค่ะ มากันที่เนเธอร์แลนด์กันก่อนเลยนะคะ พวกตอนนี้พวกเขาเป็นทีมอันดับที่ สิบสี่ ของโลกอยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งฟอร์มนัดล่าสุดในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกนะคะ บุกไป เสมอให้กับเจ้าบ้านอย่างอิตาลีมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่งผลให้ ห้า นัดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาเก็บชัยไปได้ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง นะคะ ด้วยผลงานการเล่นในบ้านนะคะ ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถชนะทีมเยือนไปได้ สาม เกมค่ะ และแพ้ไป สอง เกมนะคะ และมาต่อกันที่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างสเปนนะคะเพื่อนๆ ล่าสุดพวกเขารั้งอันดับที่ แปด ของโลกอยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งผลนัดล่าสุดนะคะในยูฟ่าเนชั่นลีก พวกเขาบุกไปแพ้กับเจ้าบ้านอย่างยูเครนมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ ส่งผลให้ ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเก็บชัยไปได้ สอง นัดเสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง ค่ะ ส่วนผลงานการเล่นในทีมเยือน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะไปได้เลยค่ะ โดยเป็นการเสมอไป สี่ และแพ้ไป หนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นผลงานการเล่นทีมเยือนที่ไม่ได้ดีมากเลยนะคะ และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่สเปนต่อเสมอนะคะเพื่อนๆ ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมในช่วงนี้ถือว่าไม่ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ และผลงานในทีมเยือนของสเปนก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยนะคะ เกมนี้นะคะ นู๋น้ำจึงขอฟันธงไปที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเนเธอร์แลนด์อีกเช่นกันค่ะเพื่อนๆ และก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์บอลทั้งสองคู่วันนี้ของนู๋น้ำนะคะ เพื่อนๆ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ นู๋น้ำมีโปรโมชั่นดีๆ อยากจะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ที่ ไลน์ แอด แอท วี ไอ พี บิท เจ็ดแปดเก้า นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่วันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หากเพื่อนๆแจ้งว่านู๋น้ำเป็นผู้แนะนำมานะคะ หรือหากเพื่อนๆมีอะไรสงสัยนะคะ หรือหากเพื่อนๆอยากได้บอล วี ไอ พี ดีๆนะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์มาคุยกับนู๋น้ำได้ที่ ไอ ดี นู๋น้ำ underscore เจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือทาง Facebook นู๋น้ำล้ำหน้าก็ได้นะคะ เพื่อนๆที่นู๋น้ำขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเนาะสำหรับวันนี้นะคะ นู๋น้ำคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ